สวัสดีครับพ่อพี่น้อง เพื่อนทุกคนครับ วันนี้พามาดูปลา ปลาค่อนปลาค่อนครับ น้ำมันลดครับ น้ำอยู่ที่นามัน แห้ง แห้งขอดมารวมๆกันก็เลยเรียกปลาค่อนนะครับคนอีสานเรียกปลาค่อน ข้าวไม่สูงครับไม่สูงเหมือนข้าวผม พี่ตอมยุงเทื่องเหยียบปลาค่อนหน่อย เออไปเขียงหน่อยตอม ไปเขียงหน่อย ไปเขียงหน่อยครับพี่น้อง นะนี่จะไปเขียง <laughs> ปลาหมอหน้าหลายโพดครับพูดละ โอ้ ก้างหลายครับ ปลาก้าง กินไก่กินยากพี่น้องเลยก้างข้าคอ ก็ไปซิ่วขี่ขมโอ้ปลาเข็งตัวใหญ่ตัวนี้ตอม โอ้น้ำมันหลายอยู่พูดละ
หลายบ่
โอ้มีน้ำน้ำอยู่ทั่วเทียบ
จะมาขวนลง
พี่ต้อมมาหางุ้มแถวพี่ต้อม ปลาข้อหน่อยบ่เห็นพี่น้องเลยปลาข้อหน่อย
อย่ามาน้อง
ต้อม เดี๋ยวปลาข้อหน่อยนี่มันงุ้มบ่แม่ มามา นี่นี่
เสา
บนขี้ตมอยู่นี่ นี่นี่ผมว่าปลาข้อหน่อยนี่ มองก้างจะว่าค่าข้อ นี่ครับปลาข้อน้อยครับปลาข้อน้อย นี่ครับ ตัวน้อยอีนี่ครับนี่ครับ ตัวน้อยตัวละลาย <laughs> จับเลย ได้ปะ
โอ้ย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 
หลุดเจอ กำนี่แน่น ไป
พูดพ้นแล้ว
บ่ทันจ่อย
เอาไปซ้ำ
ไว้มันไวแท้ ครับปลาข้อหน่อยครับปลาข้อหน่อย
เป่าลมเด้
เดี๋ยวหลบใส่ขี้ตุ่มเด้อ <laughs> น้ำมาท่านลด คัก นี่ครับ ทั้งหีบ่มีบ่ตอม บ่ โอ้ยครับน้ำ มีรองน้ำครับ ปลาควานอยู่ตามรองน้ำครับนี่ครับปลาช่อน ตรงนี้เหมือนเสาพี่น้อง เสามันจะคานมาเรื่อยๆ เขาล่มครับ ครับ ครับเป็นรองน้ำครับนี่ครับ เขาหนาครับเขาว่าน ตอมพี่ตอมมาจับเอาแม่ บ่จับขี้ตมเด้ปะคอมาเอาแม่ เออมามา ขาดล้างมือ เฮ้ยเหยียบเหยียบเขาเด้อ อย่าจับอย่าจับมันจะรุดมือ อย่างุบเลย
โอ้ยบ่กล้า
อืม
บ่กล้ายานมันหลุดมืออีก
ว่า
ออม ออมบังแน่บัง
เนี่ย
เอา
แน่
เบิ่งแล้วดิ
เดี๋ยวรัดเหยียบรัดไว้ให้นี่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เออ เออเนาะจังใดมันบ่ยับออก
มาเดียว
หาให้นี่
มาบังสิ
มาเบิ่งสิ นี่เด้
เบิ่งสิ
เล่นชอตา
นี่ตอนมันจะอยู่ในร่องน้ำนี่ ปลาควานตบอยู่สูงสูง ก็สุดแล้วนี่ อุ้ย ปลาควายก็ตัวหน่อย <laughs>
น้องย่างตามร่องน้ำนะ
เออย่างรอกน้ำจังยางไง เข่งเด้ตัวใหญ่เด้อตอม
อืม
คุณอ่ะอืม
ตัวใหญ่มีตัวหนึ่ง
ตัวใหญ่ตัวนึงแล้วหมูยังมีอีก
พี่พี่มั้ง
นี่ออกจากนอกสระนี่ไม่ใช่ไก่แล้ว
อืม ตัวใหญ่
งุ้มเอาหางงุ้มเอา มันแห้งมันบืนหนีเลย